สำหรับการทำ in-ear monitor ให้กับนักดนตรีแล้วก็ศิลปินนักร้องบนเวทีเนี่ย แน่นอนล่ะครับว่าผมเคยอธิบายเรื่องของ custom mold universal ambient hold นู่นนี่นั่นเกี่ยวกับพวกตัวหูฟัง in-ear monitor ไปละ คราวนี้ครับเราจะมาคุยกันในส่วนที่เป็นข้อๆแล้วกัน เป็นข้อๆที่ผมเนี่ยจะสรุปออกมาจากประสบการณ์การทำงานเกี่ยวข้องกับ in-ear monitor มานานเป็น 10 ปี ให้คุณได้ฟังกันว่าถ้าคุณเป็น sound engineer หรือว่าคุณจะเป็นนักดนตรีก็ได้ แล้วคุณต้องการจะใช้ in-ear monitor ในงานแสดงสดของคุณ คุณจะต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยครับ ตามปกติเนี่ยครับเวลาที่คุณมีลำโพงมอนิเตอร์อยู่ด้านหน้าของนักดนตรี หรือว่าเป็นลำโพงมอนิเตอร์แบบ V shape นะครับอยู่ข้างซ้ายข้างขวาอะไรอย่างนี้ รวมไปจนถึง side fill เนี่ยเวลาที่คุณส่งสัญญาณไปที่มอนิเตอร์แต่ละใบให้กับนักดนตรีแต่ละคน คุณก็มักที่จะส่ง aux ไปตามปกติใช่ไหมครับ ซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรผิดแผก ทีนี้เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะเอา in-ear monitor เข้ามาเนี่ยผมบอกคุณก่อนเลยว่ามันก็เอาเข้ามาได้ แต่คุณจะไม่สามารถส่ง aux แบบง่ายๆ ให้กับนักดนตรีได้แล้วนะครับ ในฐานะที่ว่าคุณเป็น engineer สาเหตุเนี่ยเป็นเพราะว่า ถ้าเกิดว่า คุณส่งแต่ aux แบบง่ายๆเข้าไป สิ่งที่นักดนตรีเนี่ยจะได้ยินคือภาวะของการถูก isolate ครับ ภาวะของการถูกปิดกั้นจากสภาพแวดล้อมทางการฟัง ซึ่งมันจะไม่สอดคล้องต่อสิ่งที่เขามองเห็นเนี่ยตามปกติวิสัย แน่นอนล่ะครับว่าสิ่งที่นักดนตรีจะทำมีแค่ 2 ทางก็คือทางที่ 1 หยุดใช้ in-ear monitor ไปเลยและหลายครั้งครับ เขาก็จะค่อนข้างเกลียด in-ear monitor ไปตลอดอายุการทำงานของเขา อีกอย่างหนึ่งครับ อันนี้ที่น่าปวดหัวกว่าคือ เขาจะถอดหูฟังออกมาแล้วก็ใช้แค่ข้างเดียว ซึ่งเราก็ยังเห็นอยู่ณปัจจุบันใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยครับการใช้ข้างเดียวเนี่ย หลายคนอาจจะมองว่าไม่ใช่ปัญหาอะไร แต่สำหรับผมคือปัญหาเลยครับ สมมุติครับว่าบนเวทีของคุณเนี่ยมีเสียงเครื่องดนตรี ไม่ว่าจะเป็นกลองชุด แอมป์กีตาร์แอมป์เบสลำโพง side fill มอนิเตอร์ที่คุณเอามาใช้คลอเป็นสำรองด้วยนู่นนี่นั่น รวมไปจนถึงเสียงคนดูเสียงเครื่องปรับอากาศ เสียงเอ็กโคเสียงก้องในห้อง มีความดังโดยเฉลี่ยประมาณ 95 dB SPL ทีนี้ครับถ้าเกิดว่านักดนตรีหรือว่าศิลปิน หรือว่านักร้องที่คุณไปทำ ear ให้เนี่ยเขาใส่แค่ข้างเดียว เขาจะไม่มีทางได้ยินเสียงจากหูฟังเลย ถ้าเกิดว่าเขาไม่เร่ง volume ให้ชนะเสียงรอบข้างเนี่ย ไม่ต่ำไปกว่า 12-15 เดซิเบล คุณลองเอา 95 บวกกับ 15 ดูสิครับ คุณก็น่าจะได้ประมาณ 110 dB SPL ซึ่งสูงมากนะครับ มาตรฐานของ OSHA เนี่ยเขาบอกเลยว่าถ้าคุณต้องการฟังความดังในลักษณะนี้เนี่ยได้โดยที่แทบไม่มีผลต่อการได้ยินของคุณ มันมีหน่วยเป็นแค่หลักไม่กี่นาทีเท่านั้นเองครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณอาจจะเจอปัญหาหูวิ่งนะครับ แล้วก็มีอาการปวดหู หรือว่าอาจจะสูญเสียการได้ยินระยะยาวกันไปเลยทีเดียวเชียว ดังนั้นครับสิ่งที่ engineer จะทำเวลาที่เอา In-Ear Monitor ไปให้ศิลปินนักร้องนักดนตรีใช้บนเวทีขณะทำการแสดงสด คือเขาจะต้องทำอย่างไรก็ได้ให้ใส่หูฟังทั้งสองข้างได้ตลอดโชว์ ทีนี้เนี่ยครับวิธีเนี่ยมันก็มีอยู่ 2 ทาง ทางที่ 1 ครับผมมองว่าเป็นวิธีที่สะดวกแล้วก็ make sense ที่สุด แต่ว่าไม่มีใครทำกันนั่นก็คือ ไปคุยกับผู้ใช้ in-ear monitor เหล่านั้นครับว่าพี่ครับถ้าพี่จะไปทำ custom mold หรือว่าอะไรก็ตาม พี่ช่วยใส่ option เจาะรู ambient ก็คือไอ shell ข้างนอกของหูฟัง in-ear เขาอะครับ ให้เจาะรูเข้าไปเล็กๆนะครับเพื่อให้เสียงบรรยากาศรอดเข้าไปได้ มันจะทำให้ทั้ง engineer ทำให้ทั้งนักดนตรีเนี่ยทำงานง่ายขึ้น เพราะว่าเวลาที่เขาหันไปทางไหนเขาก็ยังได้ยินเสียง ambient อยู่ แล้วเขาก็สามารถฟังเสียงที่คุณส่ง aux มาได้อย่างสบายๆ แต่ถึงอย่างไรก็ตามไม่ใช่วิธีที่มีคนทำเยอะนัก เพราะว่าการเจาะรู ambient เนี่ยมันทำให้สูญเสียคุณภาพเสียงบางอย่างของหูฟัง in-ear monitor ชุดนั้นๆไป อย่างที่ 2 ครับ เจาะรูพวกนี้เนี่ยราคาก็ค่อนข้างสูง อย่างที่ 3 ครับ ส่วนใหญ่เนี่ยนักดนตรีศิลปินนักร้องเขาไปทำกันเอง โดยที่ไม่ได้ขอ consult อะไรจาก engineer แล้วก็ engineer ส่วนใหญ่ที่ทำกับวงเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้ถูกจ้างด้วยวงเอง มักจะเป็น engineer กลางที่เวียนไปเวียนมาอันนี้เราเข้าใจดี ดังนั้นครับเราก็จะเข้าสู่วิธีที่ 2 กันนั่นก็คือ คุณจะต้องทำอย่างไรก็ได้ ให้เวลาที่เขาใส่หูฟังทั้งสองข้างเนี่ยจะต้องได้รับสภาพแวดล้อมทางการฟังใกล้เคียงกับสิ่งที่เขามองเห็นณขณะนั้นมากที่สุด ผมจะไม่ได้บอกนะครับว่ามันจะต้องเป๊ะๆเหมือนกันเป๊ะๆเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้เจาะรู ambient ที่หูฟังของเขา เวลาที่เขาหันซ้ายไปหันขวาไป มันก็ไม่ตามอยู่ดี แต่เราสามารถทำให้มันใกล้เคียงได้อยู่ในจุดที่หลายคนเนี่ยเขาสามารถยอมรับได้ แล้วก็เขาก็จะได้ใส่หูฟังสองข้างทำการแสดงได้จนจบโชว์ มันทำให้โชว์เต็มที่มากขึ้น แล้วก็ทำให้การสูญเสียการได้ยินเนี่ยมันต่ำลงด้วยนั่นเองครับ เพราะว่า in-ear monitor ดั้งเดิมทีมันทำขึ้นมา เพื่อลดความเสี่ยงต่อการสูญเสียการได้ยินของคนที่ใช้มันบนเวทีครับ ในฐานะที่ว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ให้บริการ wireless microphone in-ear monitor wireless intercom วิทยุสื่อสารมาตั้งแต่นมนานกาเลและก็เกิน 10 ปีแล้วนะครับ ผมกล้าพูดเลยครับว่า ถ้าเกิดว่าไม่จำเป็นคุณอย่าได้ใช้อุปกรณ์ไร้สายในงานของคุณเป็นอันขาด In-ear monitor สำหรับผมก็ไม่เว้นครับ เพราะว่า in-ear monitor เดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีตั้งแต่ราคาประมาณหลักพันขึ้นไปจนถึงราคาหลักแสนต่อ1ชุด แน่นอนแหละว่าความแตกต่างเนี่ยมันก็มี เช่นจำนวนช่องใช้งานในสถานที่เดียวกัน ตัวแพงเนี่ยมันก็จะได้ช่องเยอะกว่า หรือว่ากำลังส่งที่มากกว่า มันก็มีความเสถียรในการรับส่งสัญญาณมากกว่า คุณภาพเสียงด้วยครับ ตัวที่แพงกว่าเนี่ย Dynamic Range มันจะสูงกว่า sound ที่ได้มันก็จะบี้น้อยกว่า การตอบสนองความถี่ด้วยครับ ยิ่งแพงกว่ามันก็จะตอบสนองลงไปที่ย่านต่ำได้เยอะ แล้วก็ย่านสูงได้มากกว่า เรื่องเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องของราคาทั้งนั้น ตัวคุณหรือว่าตัวนักดนตรีคนใด ศิลปินคนใดบนเวทีเขาไม่จำเป็นจะต้องขยับไปขยับมาวิ่งสุดเวทีอีกด้านไปอีกด้านหนึ่งเพื่อ entertain คนดู ก็อย่าได้ใช้แบบไร้สายเลยครับ เพราะว่ามันจะแพงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วก็เชื่อผมเถอะครับว่าถ้าคุณไม่ได้ซื้อตัวที่เป็น Industry Standard ช่องหนึ่งประมาณเกือบเกือบ40,000 บาทขึ้นไปเนี่ย มันยากมากเลยครับที่คุณจะคิดว่าเอาไปใช้แล้วมันจะสามารถใช้งานได้ทุกสถานการณ์ทุกสถานที่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยครับก็คือว่าการที่คุณเนี่ยจะใช้ตัว wireless เนี่ยมันทำให้สิ่งที่คุณฟัง เมื่อเทียบกับต่อสายฟังผ่านหูฟังตามปกติ เปลี่ยนไปด้วยครับ เพราะว่า in-ear monitor ส่วนใหญ่ที่เราใช้กันในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นระบบอนาล็อก พอเป็นระบบอนาล็อกเนี่ยมันก็จะมีวงจรในการบีบเสียงลงเพื่อให้ส่งผ่านคลื่นวิทยุไปที่ตัวรับ แล้วก็ตัวรับเนี่ยมันก็จะขยายกลับมา แต่ว่ามันจะไม่ได้ทำได้อย่างเป๊ะๆเหมือนกับแบบระบบสายทั่วไป ดังนั้นครับเสียงที่คุณฟังเนี่ยมันจะเพี้ยนไปจากเดิม และยิ่งถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ต้องเล่นเครื่องดนตรีที่ใช้ Dynamic Range เยอะมากๆ เช่น กลอง หรือว่าอาจจะเป็นกีตาร์ไฟฟ้าสำหรับคนที่แบบดีดแรงบ้าง ดีดอ่อนบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าการใส่ wireless เนี่ยมันจะทำให้สำเนียง มันอาจจะทำให้จังหวะกระแทกและ punch ต่างๆเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับสิ่งที่คุณคาดหวังไว้ และมันจะทำให้คุณเนี่ยเล่นพลาดก็คือคุณจะสื่อ message ไปหาคนฟังหรือคนดูได้พลาด ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องเข้าใจ สำหรับข้อนี้เนี่ยครับผมกล้าพูดเลยว่าอันเนี้ยเป็นประสบการณ์ส่วนตัวแล้วก็เป็นความเห็นส่วนตัวของผม ผมมองว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีระบบหูฟัง in-ear monitor แล้ว เรายังจำเป็นจะต้องมีลำโพงอะไรบางอย่างอยู่บนเวทีด้วยครับ ซึ่งบางคนเนี่ยก็อาจจะใช้ redundant เลยครับ ก็คือยังมีมอนิเตอร์อยู่เหมือนเดิมแต่เปิดคลอคลอครับ ให้มันพอมี feeling เพราะว่าหลายคนเนี่ยเวลาใส่หูฟังเข้าไป แล้วมัน isolate มากๆเนี่ยบางทีเขาอยากจะได้ feeling จากลำโพงไซส์ใหญ่อะไรอย่างนี้ก็มีนะครับ engineer ที่ทำแบบนี้ก็เยอะ แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะใช้แบบวิธีลดลงครับทำให้มันแบบบางๆ มากๆ ใช้ลำโพงน้อยใบเหมือนผม เพื่อที่ว่าเวลาที่หูฟังแม่งล่มไปเนี่ยเราก็สามารถที่จะพอฟังแล้วก็คลอเคลียร์กันไปได้จนจบเพลงแล้วค่อยแก้ไขกัน แล้วก็มากที่สุดสำหรับผมเนี่ยผมอาจจะมี side fill อยู่ครับ แล้วก็เชื่อไหมครับว่า side fill เนี่ยมันจะเป็นลำโพงที่ผมเปิดดังมากกว่าลำโพงมอนิเตอร์ที่อยู่ด้านหน้าด้วยซ้ำเวลาที่เขาใช้ in-ear monitor กันทั้งวง เพราะว่า side fill เนี่ยมันจะเป็นตัวส่งแบบ feeling จังๆ หนักๆ เลยครับ แล้วก็เวลาที่นักดนตรีหรือว่านักร้องศิลปินที่เขาใส่ ear สองข้างบนเวทีเขากำลังจะหันซ้ายหันขวาเนี่ย แน่นอนนะครับว่าสิ่งที่มันปรากฏอยู่ในหูเขาเนี่ยมันไม่ตามใช่ป่ะ แต่การมี side fill เนี่ยกดเข้ามาหาเขาจากด้านข้างเวที ด้วยความดังที่มีมากกว่าลำโพงมอนิเตอร์ใบเล็ก ๆ ที่อยู่ข้างหน้าเขา มันจะทำให้เขาเนี่ยพอกล้อมแกล้มไปกับสภาพแวดล้อมทางการฟังได้ประมาณหนึ่ง อันนี้คือส่วนตัวของผมนะครับ แต่ว่ามี Monitor Engineer หลายคนก็ทำแตกต่างกันไป ก็ละเอาไว้ในฐานที่เข้าใจ ถ้าเกิดว่าคุณไปซื้อเบ้ารับสัญญาณ in-ear monitor จากแบรนด์ผู้ผลิตชั้นนำคุณจะไม่มีปัญหาเรื่องของการไม่มี limiter ครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่า limiter เนี่ยมันเอาไว้ทำอะไร ก็ในเมื่อการฟังแบบ in-ear monitor ถ้าเกิดว่าเราต่อสายมันก็ต่อสายมาจาก mix เลย แล้วก็เข้าอุปกรณ์ที่มันขยายสัญญาณ แล้วก็ออกมาเป็นสายหูฟังให้เรา คืออย่างนี้อ่ะอันนี้มีใช่ใช่ อย่างอันนี้เนี่ยครับก็จะเป็นตัวเบ้า hardwire in-ear monitor ของแบรนด์แบรนด์หนึ่งก็แล้วกันนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็ราคาค่อนข้างต่ำแหละ และมันก็ใช้งานคุ้มค่าดีผมมีอันนี้อยู่หลายสิบตัวเหมือนกัน ก็ต่อ XLR เนี่ยครับเป็น LR หรือว่าอาจจะเป็น2 mono แล้วเราก็ mix กันได้นะครับ แบบที่เราเนี่ยทำกับ in-ear monitor ราคาแพงๆ ตัวละ 40,000 บาทขึ้นไปเลยทีเดียวเชียวแหละ แต่ที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่าไอ้ตัวเนี้ยราคามันถูกมันก็เลยไม่มี limiter มาให้ พอไม่มี limiter มาให้เนี่ยทำให้ทุกครั้งเวลาที่ผมไปทำ sound แล้วต้องใช้ไอ้ตัวเนี้ยผมจะต้องใส่ limiter เข้าไปคั่นก่อนที่มันจะออกจาก mix send หรือว่า aux send ของมิกเซอร์เสมอ ไม่อย่างนั้นคุณลองจินตนาการดูนะครับว่า In-ear monitor ที่เป็นระบบไร้สายเนี่ย มันมีวงจรการบีบอัดสัญญาณใช่ไหมครับ แล้วก็มีวงจรขยายสัญญาณใช่ไหมครับ compander นั่นแหละครับ มันก็จะเป็นตัว compress ไกลๆ สมมุติว่ามีคนเนี่ยถอดสายกีตาร์แล้วก็เสียบเข้าไปชึกชึกโดยที่เราเนี่ย mute ไม่ทัน ไอ้ภาคบีบและขยายของ in-ear monitor ไร้สายเหล่านี้เนี่ยครับมันก็จะ soft อาการกระชากของเสียงในหูเราเนี่ยไปประมาณหนึ่งอยู่แล้ว แต่แน่นอนนะครับว่ามันก็ทำให้มันแบบเปาะน้อยลง แล้วเราก็สะดุ้งน้อยลง แล้วก็บาดเจ็บน้อยลงก็จริง แต่ limiter เนี่ยครับอะไรก็ตามที่มันเปาะขึ้นไปเกินขอบเขตของมันเนี่ย มันจะบล็อกเอาไว้เลย มันจะทำให้เสียงเปาะเนี่ยมันมีอันตรายน้อยลงไปเยอะ ฟังก์ชันนี้จึงจำเป็นมากๆครับ หลายคนอาจจะมองว่าการมี limiter เนี่ยมันก็ช่วยถนอมหูฟัง in-ear monitor เนี่ยผมบอกเลยครับว่า หูฟัง in-ear monitor ทุกตัวที่ผมเคยใช้มาแล้วก็ทุกตัวของนักร้องนักดนตรีศิลปินที่ผมเคยทำงานด้วย แม่งไม่เคยพังเลยจากไอเสียงป๊อปแปะเหล่านี้ แต่หูคนเนี่ยครับมันอาจจะลั่นก่อนนะครับแล้วก็ไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่นัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งอันนี้ขอเพิ่มไว้ครับ สายไมโครโฟนที่เส้นนั้นเนี่ยมีเดิน Phantom Power 48 โวลต์แล้วสายมันหลวม แล้วก็สายกีตาร์ที่มันครอกแครกหน้าตู้ 2 ส่วนเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องระวังที่สุดแล้ว ข้อนี้เนี่ยมันจะเป็นภาคต่อสำหรับข้อก่อนหน้า เพราะว่าข้อก่อนหน้าเนี่ยผมพูดถึงเรื่องของ limiter ที่มันจะป้องกันอาการเปาะแปะเวลาที่มีการช็อตหรือว่าการเสียบสายเข้าออกแล้วใช่ไหมครับ แต่คราวนี้ครับ เราจะต้องมานั่งคุยกันในส่วนของความมีชีวิตชีวาของเสียง หรือว่า Dynamic Range ของตัวหูฟัง In-ear Monitor ที่นักดนตรีนักร้องศิลปินแต่ละคนเขาใช้ รวมไปจนถึงเบ้าส่งและรับสัญญาณ In-ear Monitor ด้วย นั่นเป็นเพราะว่าไออุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยครับมันจะมีผลต่อ Dynamic Range อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สิ่งที่ Monitor Engineer ทำก็คือ ถ้าเกิดว่าเขามีประสบการณ์มากพอ เขาจะพยายามเอาหูฟังของเขาเนี่ยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดว่าในวงเนี่ยมีวินัยมากนะครับ แล้วก็สามารถใช้หูฟังแบบไม่ค่อยคละรุ่นกันเท่าไหร่ ถ้าเขาใช้หูฟังรุ่นที่ใกล้เคียงกับที่นักแสดง นักดนตรีนักร้องศิลปินใช้ เขาเอาหูฟังของเขาเนี่ยครับเสียบเช็คที่ตัวส่งของ in-ear monitor ไร้สายเลย ไม่ได้ฟังจากหน้ามิกเซอร์เป็นหลัก เพราะว่าถ้าเกิดเขาต้องการที่จะดูว่าไอ้สิ่งที่ส่งออกไปหาไอ้คนใช้บนเวทีเนี่ยเป็นอย่างไร มันก็ต้องไปเสียบที่เครื่องส่งนั่นแหละครับ แล้วก็ใช่ว่าไอ้ตัวรับสัญญาณแบบต่อสายเนี่ยมันก็จะสามารถได้ผลลัพธ์ที่ใกล้เคียงกับตัวมิกเซอร์นะ บางตัวก็ไม่สามารถทำเช่นนั้นได้เหมือนกันครับ เราจึงจำเป็นต้องรู้และยังไม่พอนะครับ มันยังมีเรื่องของหูฟัง in-ear monitor อีก หูฟัง in-ear monitor เนี่ยครับ driver ของมันเนี่ยแม่งเล็กนิดเดียวครับ เมื่อเทียบกับตัว full size ในลักษณะนี้ หรือว่าเทียบกับตัวลำโพงที่เราใช้กันบนเวที หรือว่าลำโพง PA ดังนั้นเนี่ยครับ แม้ว่ามันจะสามารถสร้างเสียงขึ้นมาได้ด้วยความดังที่มันควรจะเป็น แต่ความมีชีวิตชีวาของเสียงการถ่ายทอดสำเนียงของเสียงต่างๆ มันก็จะเปลี่ยนไปด้วย ผมจึงพยายามบอกไงครับว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยแล้วคุณมีโอกาสจริงๆนะที่จะได้คุยกับวงอ่ะ พยายามให้เขาใช้หูฟัง in-ear monitor ที่คละรุ่นกันให้ได้น้อยที่สุด แล้วคุณก็ซื้อตามนั้นมาอีกชุดหนึ่งสำหรับคุณเองเพื่อที่ว่าคุณจะได้ตรวจสอบว่าไอ้สิ่งที่นักดนตรีนักร้องศิลปินแต่ละคนได้ยินบนเวทีเนี่ยมันต่างไปจากสิ่งที่คุณส่งให้เขามากขนาดไหน แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเลยครับที่สลักสำคัญก็คือ สำหรับหลายคนที่มองว่า เอ้ย เดี๋ยวฉันใช้หูฟัง in-ear ของฉันเนี่ย1 driver full range เนี่ยฟัง sound ที่ได้เนี่ยมันน่าจะดีที่สุด แล้วก็เขาจะใช้กี่ driver กี่ way กี่อะไรก็ว่ากันไป หูฟัง in-ear monitor ในปัจจุบันเนี่ยครับแม่งยัดเข้าไปได้สูงสุดถึงประมาณ 15 driver ต่อข้างผมบ้าไปแล้ว ผมบอกเลยครับว่าก็ไม่ใช่อย่างนั้นเสียทีเดียว คือตัวหูฟัง in-ear monitor ที่มันมีหลาย driver ข้างในเนี่ยครับไม่ว่ามันจะทำเป็น 2 ทาง 3 ทาง 4 ทาง 5 ทางอะไรก็ว่ากันเนี่ย ข้อดีของมันครับ นอกจากที่มันสามารถตอบสนองความถี่ได้ลึกแล้วก็แหลมมากๆ เมื่อเทียบกับไอตัว1 driver มันยังมี dynamic range มากกว่าด้วย เพราะว่าอะไรก็เพราะว่าแต่ละ driver มันแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนภาระแต่ละ driver แต่ละทางเนี่ยมันก็น้อยลงเมื่อเทียบกับ1 full range แน่นอนนะครับว่าหูฟังมอนิเตอร์ที่แบบเป็น1 driver full range เนี่ยคุณอาจจะได้ sound ที่กลมกล่อมที่สุดอันเนี้ยเข้าใจ เพราะว่ามันคือแหล่งกำเนิดเสียงแหล่งเดียวจริง ๆ แต่ความมีชีวิตชีวาของเสียงจะน้อยกว่าหูฟังหลาย way เหล่านั้น โดยวิธีที่ผมใช้เป็นประจำเนี่ยครับ ผมจะมีคอมเพรสเซอร์คั่นอยู่ในทุก mix set เลย นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมตัวผมเนี่ยถึงแนะนำว่าเวลาที่เราซื้อเบ้า in-ear monitor ให้กับนักดนตรีศิลปินนักร้องใช้บนเวที ควรที่จะให้มันมีฟังก์ชัน limiter ด้วยเราจะได้ไม่เสียคอมเพรสเซอร์ในมิกเซอร์ของเราไป และเราเนี่ยก็พยายามที่จะกด Dynamic Range มันลงมาครับ ให้มันอยู่ในจุดที่หูฟังรวมไปจนถึงเบ้าต่างๆเนี่ยมันสามารถส่งผ่านไปได้ โดยที่ไม่ได้มีผลต่อเสียงเท่าไหร่นัก หรือว่าน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และมันก็จะทำให้นักดนตรีนักร้องศิลปินบนเวทีเนี่ยเขา happy กับชีวิตมากขึ้นเป็นกองเลยครับ เชื่อผม ข้อนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยครับ นั่นก็คือการส่ง in-ear monitor ให้กับนักดนตรีนักร้องศิลปินบนเวที ควรที่จะทำเป็นสเตอริโอ ทำไมมันต้องเป็นสเตอริโอแน่นอนนะครับว่า mono เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะกองอยู่ตรงหน้าใช่ไหมครับ บางครั้งเนี่ยครับสิ่งที่เขาได้ยินเนี่ยมันอาจจะแยกแยะได้ไม่พอเพราะว่าเครื่องดนตรีแต่ละชิ้น sound มันก็มาสกันเอง เสียงที่มันควรจะเป็นของพวกเครื่องดนตรีที่มันเล่นเสียงเบสได้ มันอาจจะถูกกลืนด้วยเสียงร้องของใครบางคนในวง ซึ่งถ้าเกิดว่ายกขึ้นมา มันก็อาจจะบวมหนักกว่าเดิม แต่ถ้าเกิดว่าลดลงไปก็ส่งผลต่อ mix โดยรวมอีก มันก็ควรที่จะเป็นสเตอริโอครับ แน่นอนนะครับว่ามิกเซอร์ในปัจจุบันนี้เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกดิจิตอลเกรดที่เราใช้กันในงานมืออาชีพนะ มันมี mix send ที่เป็นสเตอริโอเยอะมากพออยู่แล้ว ก็พยายามที่จะ pan ส่งให้เขาหน่อยก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ pan เลยเนี่ยชีวิตก็จะลำบาก อีกอย่างหนึ่งเลยครับก็คือว่าเวลาที่ผมเนี่ยไปทำงานให้กับนักร้องนักดนตรีศิลปินคนไหนที่เขาใช้ in-ear monitor ผมส่งเป็นสเตอริโอยังไม่พอ ผมจะมีไมโครโฟนวางอยู่ด้านหน้าเวทีเอาไว้จับเสียงคนดูบ้าง อาจจะเอาไว้จับเสียงความก้องของสถานที่เอ็กโคนู่นนี่นั่นบ้าง แล้วก็เอามาผสมเข้าไป บางคนเนี่ยครับก็จะนิยมใช้เป็นAB pair ก็คือ ตัวไมค์ตัวหนึ่งเนี่ยวางอยู่ที่ด้านซ้ายของเวที ตัวหนึ่งวางอยู่ที่ด้านขวาของเวที อาจจะส่องไปที่คนดูบ้าง อาจจะส่อง 45 องศาขึ้นเพดานบ้าง ก็แล้วแต่ บางคนอาจจะใช้เป็นไมค์ที่มีแคปซูล omni บางคนจะใช้เป็น cardioid อย่างผมที่จะใช้ omni เพราะว่ามันจะได้รับเสียงจากบนเวทีเข้ามาด้วยแล้วเราก็ผสมให้กับนักดนตรีนักร้องศิลปินแต่ละคนให้ลงตัวที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และถ้าเกิดว่าคุณทำได้ดีมากพอเนี่ยครับ คุณจะแทบไม่ต้องใส่ reverb อะไรเข้าไปเลยเพื่อให้มันสมจริงมากขึ้น ยกเว้นแต่ว่าคุณต้องการที่จะ enhance บางเสียงขึ้นมาเช่น นักร้องเขาอยากได้ reverb ฉ่ำๆในหูของเขาอันนั้นก็ว่ากันไป ข้อนี้เนี่ยครับเฉพาะเจาะจงเลยสำหรับคนที่ใช้ in-ear monitor แบบไร้สาย เพราะว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยครับ in-ear monitor แบบไร้สายก็ยังคงเป็นอนาล็อกอยู่จะมีบางตัวแล้วครับที่เป็นดิจิตอลแต่ว่าในประเทศไทยไม่มีขายนะครับ เช่นพวก Lectrosonics Duet อะไรอย่างนี้ หรือว่าอาจจะเป็นWisycom ตัวนี้แพงสัตว์หมาเลยซึ่งแพงกว่า PSM พันอีกใครจะไปซื้อใช้ ทีนี้เนี่ยครับ ถ้าเกิดเป็นตัวอนาล็อกเนี่ยแล้วเราต้องการที่จะส่งเป็นสเตอริโอซ้ายขวาไปให้นักดนตรีแต่ละคน สิ่งหนึ่งที่เราจำเป็นจะต้องรู้ครับก็คือ ใน spec sheet หรือว่าในข้อมูลจำเพาะที่เราซื้อมันมากับ in-ear monitor ไร้สายเนี่ย มันจะมีอันนึงครับที่บอกเลยว่า frequency response หรือการตอบสนองความถี่ของไอ้ระบบไร้สายเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่ แนะนำเลยครับว่า EQ parametric ที่มันอยู่ที่ mix sense แต่ละคนของคนที่ขึ้นอยู่บนเวทีตอนนั้นเนี่ย จะต้องมีทั้ง high pass แล้วก็ low pass filter คร่อมเอาไว้ครับทั้งเบสและแหลมให้มันอยู่พอดีตามสเปค นั่นเป็นเพราะว่า ถ้าเกิดเราเนี่ยไปดูในคู่มือดีๆ In-ear monitor ไร้สายณปัจจุบันตัวที่เป็นเกรดมืออาชีพ มันจะส่งไปได้สูงสุดที่ประมาณ 16,000 เฮิรตซ์เท่านั้น ทำไมมันไม่สามารถทำถึง 20 กิโลเฮิรตซ์ได้ นั่นเป็นเพราะว่าที่ประมาณ 19 กิโลเฮิรตซ์เนี่ยมันจะมี Pilot Tone ตัวหนึ่งครับ ที่เรียกว่า MPX MPX ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวบอกครับ ว่าไอเสียงที่ส่งมาเนี่ยมันเป็น mono สองข้างแล้วให้นักดนตรีนักร้องเนี่ยผสมกันเองเป็น 2 เสียงฟัง mono กันไป หรือว่าอาจจะเป็นสเตอริโอมาจากแหล่งกำเนิด ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไป mix เสียงแล้วมันดันมีพวกฉาบแฉเสียงซึบซาบจากไมโครโฟนทะลุไปที่ 19K ด้วย มันจะทำให้คนที่ฟังหูฟังอยู่บนเวทีเนี่ยแล้วใช้ระบบไร้สายเหล่านี้ รู้สึกเลยครับว่าเดี๋ยว Image Stereo ของเขาเนี่ยมันจะหุบ มันจะบาน เดี๋ยวหุบเดี๋ยวบานเดี๋ยวหุบเดี๋ยวบานเดี๋ยวหุบเดี๋ยวบาน หรือบางครั้งฟังแปร่งออกไป หรือบางครั้งแม่งหลุดไปเลยครับ และมันก็มีแบบความลึกลับซับซ้อนเกิดขึ้นนะครับ ถึงกระทั่งที่ว่า เขาต้องไหว้พวงมาลัยกันเลยทีเดียว ก็มีเหมือนกัน มีอยู่ตอนหนึ่งครับ ที่ผมเนี่ยได้รับโทรศัพท์ มีวงวงหนึ่งครับเป็นศิลปิน เขาบอกว่าเขามีเพลงเพลงหนึ่งเนี่ยที่เล่นจนถึงท่อนเนี้ย in-ear monitor ของนักดนตรีเกือบทุกคนบนเวทีที่เป็นไร้สาย แม่งหลุดปั๊บไปเลยครับสองทีแป๊บๆ เป็นอย่างนี้ทุกโชว์ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร เชื่อเถอะครับว่ามันเกิดจากการที่คุณไม่ได้ low pass เอาความถี่ที่มันเกิน 15,000 เฮิร์ตซ์อะไรอย่างเงี้ยทิ้งไปนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่ได้ไปทำในส่วนของ low ผมบอกเลยครับว่ามันก็จะสร้างปัญหาเช่นเดียวกัน เพราะว่า in-ear monitor เหล่านี้เนี่ยครับ แน่นอนว่าเวลาที่เราปล่อยคอนเทนต์ไปที่หูของนักดนตรีศิลปินนักร้องบนเวที เสียง low หรือว่าเสียงเบสเนี่ยเราจะต้องปล่อยหนักกว่าที่ควรจะเป็น เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ยินถูกไหมครับ แล้วก็เวลาที่เราปล่อยเข้าไปหนักกว่าความถี่อื่นเนี่ย มันก็จะไปทำให้วงจรบีบสัญญาณที่ตัวส่งสัญญาณ แล้วก็ตัวขยายสัญญาณที่ตัวรับที่เป็น belt ที่อยู่ที่เอวของเขาอะ่ะ มันทำงานในขอบเขต Dynamic Range ที่ต่ำลง และมันก็ทำให้ความมีชีวิตชีวาของเสียงเนี่ยเปลี่ยนไป แล้วเสียงที่ฟังโดยรวมมันจะบี้ลงด้วยครับ และสุดท้ายนี้เนี่ยครับผมจะไม่ได้มาบอกวิธีที่ใช้สำหรับ mix เสียง in-ear monitor ให้กับนักดนตรีศิลปินบนเวที เพราะว่าไอ้เรื่องของการ mix เสียงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องนามธรรม แล้วก็บอกเลยครับว่าสำหรับคนที่คิดว่าเฮ้ยไหนๆก็ไหนๆเนี่ยเขาก็ใช้ in-ear monitor กันหมดแล้ว เราก็ mix เสียงในลักษณะที่ว่าใกล้เคียงกับเสียงแบบ balance ดีๆ ให้เขาไปเลย เวลาที่เราฟังจากพวกเวทีการแสดงสดเอยอะไรเอย sound เป็นยังไง ก็ mix ให้เขาอย่างนั้นไปเลย เชื่อเถอะครับว่าถ้าคุณทำแบบนั้นเนี่ยแม่งล่มครับ คือคนที่ร้องคนที่เล่นเนี่ยเขาจะได้ยินคนละแบบกับสิ่งที่คนฟังเขาได้ยินเสมอ ดังนั้นเนี่ยฐานของการทำตัว in-ear monitor sense ให้กับนักดนตรีนักร้องศิลปินแต่ละคนมันก็จะค่อนข้างแตกต่างกัน แต่ผมกล้าพูดเลยครับว่า เวลาที่คุณเนี่ย จะส่งสัญญาณอะไรไปให้กับแต่ละคนบนเวที คุณต้องให้ความสำคัญอันดับที่หนึ่งเลยครับ ก็คือเสียงของเขาก็คือเสียงที่เขาร้อง หรือว่าเสียงของเครื่องดนตรีเขาก่อนเป็นอันดับแรก อันดับที่ 2 ครับ เป็น part ที่เขาจะต้องเล่นคู่ด้วย อันเนี้ยจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ แล้วก็อันดับที่ 3 ค่อยเป็นเรื่องของ rhythm ที่โผล่เข้ามา แล้วส่วนที่เหลือก็คืออะไรก็ไม่รู้ล่ะครับ คุณจะใส่เข้าไปเลยตั้งแต่ ตัวไมโครโฟน ambient หรือว่าอาจจะเป็น reverb เล็กน้อย มีการ pan ซ้าย pan ขวาอะไรก็ว่ากันไป คือส่วนใหญ่ผมจะใช้เทคนิคนี้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะมีวิธีที่มันดีกว่านี้ก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ มันค่อนข้างนำมาทำนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยครับ คุณน่าจะเคยเห็นผมแพลมออกมาบ้างแล้วใช่ไหมครับว่า in-ear monitor เนี่ยเราสามารถทำเป็นแบบ2 mono ได้ ก็คือให้เขาผสมกันเองที่หน้า belt pack เลยไม่ว่า belt pack ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบสายหรือว่าไร้สาย ทีนี้เนี่ยครับ2 mono เนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วว่า mono ที่1ครับช่อง 1 ต้องเป็นเสียงของเขาเอง แล้วก็ช่องที่2เนี่ยอาจจะเป็นอย่างอื่น ซึ่งก็เข้าใจได้ครับเข้าใจได้อาจจะเป็นวงทั้งวงคุณจะ balance อะไรอย่างไรก็แล้วแต่ลักษณะของการทำ2 mono นี้เนี่ยครับในตัว mono ที่ 2 หรือว่าช่องที่2 engineer ส่วนใหญ่จะพยายามสร้าง bassline ของวงทั้งวงขึ้นมาครับ แล้วก็ใช้ bassline อันเนี้ยกับคนทุกคน โดยที่มี mono ที่1เนี่ยเป็นเสียงตรงของเขาให้เขาเร่งความดังความค่อยได้เองอย่างที่เขาต้องการ มันก็จะเป็นวิธีในการ mix อีกแบบหนึ่ง แต่คุณก็อย่าลืมว่าคุณก็จะต้องใส่สภาพแวดล้อมทางการฟังเข้าไปด้วย เช่น mic ambience รวมไปจนถึงพวก reverb effect ต่างๆ คุณก็ยังต้องทำอยู่ดีนะครับ การทำ2 mono กับการทำสเตอริโอเนี่ยมีความแตกต่างกัน คือ2 mono เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเป็น engineer ขาจร คุณไปทำกับวงดนตรีศิลปินที่คุณไม่ค่อยมีโอกาสได้ทำด้วย คุณไปเป็นตัวแทนของใครก็ว่ากันไป2 mono เนี่ยมันจะทำให้คุณทำงานได้เร็วขึ้น และทำให้คุณจบงานได้ง่ายขึ้น แต่มันจะไม่มีทางเนียนเท่าแบบสเตอริโอ แต่สเตอริโอเนี่ยกว่าที่คุณจะได้มา คุณต้องทำงานประจำร่วมกับวงวงนี้ทีมทีมเดียวกันเนี่ยมาหลายโชว์พอสมควรแล้วคุณก็เขี่ยจนแม่งลงตัวประมาณหนึ่งแล้วหาจุดร่วมของทุกคนได้ ผมบอกเลยครับว่าประสบการณ์ส่วนตัวผม ผมชอบทำ2 mono มาก เพราะว่าผมไม่ได้สังกัดกับใครเป็นหลัก แต่ผมกล้าพูดว่าถ้าผมเนี่ยเลือกได้ระหว่างทำสเตอริโอกับทำ2 mono ผมทำสเตอริโอเพราะว่าสเตอริโอเนี่ยมันทำให้ผมได้ประสบการณ์ทางการฟังรวมไปจนถึงคนที่อยู่บนเวทีได้ประสบการณ์ทางการฟังได้สภาพแวดล้อมทางการฟังที่ใกล้ของจริงที่สุด และนี่แหละครับ ก็คือ main idea ของการทำ in-ear monitor ให้กับนักดนตรี นักร้องศิลปินบนเวทีครับ สวัสดีครับ